One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้ เรามา ย่างหอยนะครับ เราซื้อหอยมา สองโลครึ่ง นะครับ หอยตลับที่ดอนหอยหลอด แล้วก็จะมี ยำแมงดานะครับ แล้วก็หอยนางรม นะครับ เดี๋ยวเรา หอยตลับเราเดี๋ยวเราย่างนะครับ เดี๋ยวจุดไฟก่อนนะครับ รอสักครู่ โอเค เดี๋ยวไปติดเตาก่อนครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ หอยตลับย่าง เชฟก๊อฟนะครับ ก๊อฟ ลมแรงครับ นี่ครับ อันนี้ไซส์ใหญ่นะ โลละ ห้าสิบบาท นะครับ ซื้อสดๆเลยครับที่ดอน แม่ค้าบอกว่าเพิ่งเอาขึ้นมาจาก จากดอนเลยอะ เพราะว่าน้ำมันแห้งเช้านะครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยครับ ตัวใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเรา เราไปปิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวปิ้งแป๊บหนึ่งฮะรอ รอใจเย็นๆนะครับ เนี่ยฮะพอพอมันอ้าครับ อ้าแล้วก็เทน้ำออกนิดนึง มันก็จะแห้งกำลังดีเลย ถ้าแห้งไปมันมันไม่อร่อย นะครับ นี่ฮะย่างเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ร้อนว่ะ อุ้ยนี่ ตัวขาวน่าน่ากินมากเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำเมนูอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวให้ เสียก๊อฟเขา เดี๋ยวให้เสียก๊อฟย่างไปก่อนครับ ครับเพื่อนๆ เรากินน้ำอะไรเนี่ยเก๊กฮวย จิบเก๊กฮวยครับ นี่เราได้ <coughs> นี่ครับ อันนี้สุดยอดจริง นี่ครับเพื่อน แมงดาครับ โอ้ยไงไข่ ไข่มันต้องอย่างนี้นะครับเม็ดเหลืองๆนะ ไข่มันจะแก่ นะครับ เหลืองๆมันจะแก่นะครับเดี๋ยวเรามายำดีกว่า อันนี้ซื้อเขาต้มมาแล้วนะ เขาจะแถมนี่ฮะเครื่องยำ อ่าครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาเคาะอันนี้ฮะแกะ แกะไข่นะครับใส่เลย ฉีกก่อน เอาเปิดนี้ก็ได้นี่หว่า นี่ครับใส่ ยำครับ ก็ไม่ได้กินนานนะนานๆกินทีเหมือนกัน ถ้าเจอก็ เจอก็ก็ซื้อครับ หากินยากนะครับเมนูนี้ ฉีกมาเลย นี่เดี๋ยวเอาขวนช้อนแคะนะ ไม่มีไข่นะ ทุกเม็ดมีค่า แพงกว่าไข่ปลาคาเวียร์เนี่ย ไอ้ขาวๆนี่กินได้ใช่ไหม
ได้ ระวังไส้นะตรงกลางมันจะแรง
เมา มันลอกหมดแล้วมั้ง ไม่รู้อะใส่ไปเถอะ ก็กินแค่นี้พอว่ะเสียวอ่ะ
ไม่ได้ดึงหมดแล้วมันดึงไส้หน้าถอดได้
เอาครับเอาแค่นี้ครับ อืมมัน ใส่น้ำจิ้มครับเขาให้น้ำจิ้มมาครับ
กัดตูดเลย
กัดตูดมันเถื่อนไป โอ้โหรัดดีมากเลย รัดโคตรเหนียวอ่ะ รัดโคตรแน่น ไม่ยากครับเทน้ำจิ้มไปเลยครับ อ่ะเทหมดเลย อ่ะแล้วก็มายำครับ คลุกก่อน แค่นี้เองครับไม่ยาก เพราะเครื่องเขาซอยมาให้หมดแล้วนะฮะเขาแถมมาให้ นี่ อุ้ย ซื้อมาจาก ดอนหอยหลอดนะครับแมงดา ตัวนี้แปดสิบบาท แถมเครื่องยำพร้อมนะครับแปดสิบบาท ซื้อกินที่ดอนก็ได้นะครับเขาก็ยำให้ฟรี นะครับ เหมือนกัน โอ้โหไงครับ น่ากินมาก อ่าเสร็จไปอีกหนึ่งเมนูครับ เดี๋ยวเราให้เสร็จ ทุกอย่างก่อนแล้วมานั่งกินกันนะครับโอเค ครับนี่ก็ อีกเมนูนะครับหอยนางรมครับ สามสี่กระปุกร้อยอ่ะ
อืม
สี่กระปุกร้อยครับ กระปุกหนึ่งเท่าไหร่นะสี่สิบบาท
อืม
กระปุกละสี่สิบสี่กระปุกร้อยงงไหมงงนะ เอาน้ำออกนะ
ใช่ทีนะกลางป่าไปเลย เอาน้ำแข็งไว้ครับ
เทน้ำออก นี่ครับก็จะเป็นหอยนางรมครับ เทเลยดีกว่า น้ำแข็งหน่อยเย็นๆ นะครับก็จะได้ประมาณนี้ ครับ ตัวขาวๆนะครับ อ้วนๆเลย อ่าโอเคเดี๋ยวไปกินกันครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา มีหอยนางรมนะครับ หอยนางรมมันต้องกินคู่กับ นี่ครับ <laughs> พี่น้องครับ กระถินครับเดี๋ยวเราไปเดินหากระถินกัน กระถินริมรั้วนี่นะครับอร่อยสุดละ กินแล้วมันจะหวานหวานนะ ยอดนี้ไม่สวยนี่นี่ยอดนี้สวยมาก นี่ครับยอดนี้ โอ้โห ยอดกำลังดีเลยเนี่ย ไฟมันไม่ค่อยสว่างเลย มาเห่าแล้ว เหมือนมาขโมย <laughs> ก็กระถินริมรั้วครับข้างทางถนนรถเนี่ย อ่าเดี๋ยวเก็บนี่ยอดสวยๆเลย มันต้องอย่างนี้ครับ ถึงจะสุดยอด นี่ยอดเล็กๆอย่างนี้นะโหอร่อยนะ นี่ครับยอด ยอดสวยๆ โอเคครับได้เยอะแล้วฮะ แค่นี้น่าจะพอนะเดี๋ยวไม่พอเรามาเก็บใหม่ มันมืดหมามันเห่า <laughs> อ่าครับ มาครับเพื่อนๆเสร็จแล้วกับข้าวเรานะครับ วันนี้ จะเรียกกับข้าวไม่ได้น่าจะเป็นกับแกล้มนะ นี่ยำแมงดาครับยำแมงดา หอยนางรมครับ แล้วก็อันนี้หอย หอยตลับนะครับ ย่างมาเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกินเดี๋ยวเรามาชิมชิมทีละอย่างดีกว่า ลิ้นแทบพัน แมงดาหรือเปล่าวะ นะครับมันต้องมีไข่เลยนะ มีไข่มี นะมองไม่เห็น <laughs> แล้วมีไข่นะครับ มีมะม่วงหน่อยนึงนะฮะน้ำจิ้มนิดนึง ชิมก่อน อืม รสชาติแจ่มเลยมันๆนะ เปรี้ยวๆหวานๆมันๆ อร่อยเลย ต่อมาหอยนางรมครับหอยนางรม นะครับ ใส่นี่หน่อย อ่า นี่จะเป็นหอมเจียวครับ จิ้มซีฟู้ดนิดนึง นะ นี่ครับเบิ้ลเลยสองตัว จัดไป อือหือ อืม ลืมไม่ได้เลยยอดกระถินครับไปเก็บมาเมื่อกี้นี้ ถ้ากระถินสดนะครับมันจะหวานเพราะมันจะมียางนะครับ มาตัดกับมะนาวมันจะหวานมาก อันนี้ อร่อยจริงๆครับ อร่อยครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็เดี๋ยวก็ กินไปเรื่อยๆครับ ราตรีนี้ยาวๆครับ บ้านๆอ่ะชนครับชนชนชน อืม เก๊กฮวยครับเก๊กฮวย อ่ายังไม่ได้ชิมนี่เลยเนี่ย หอยมีฝา จิ้ม เหยิง อื้อหือื
อ ม มีข่อยเสียงดังไว้นะเราเนี่ย
นี่มันหนึบดีว่ะ
อ่า
มันหนึบ เพื่อนมันหนึบดี
เด้งเด้ง
หอยตลับนะฮะ อื้อหือ สุดยอด โหลมแบบ บรรยากาศดีอะลมเย็นๆนะครับถ้าฝนไม่ตกนะโอ้โห ดีเลยครับ ถ้าฝนตกก็ตกไข่ตกมัน หนีเข้าบ้าน อันนี้แบบโหอากาศเย็นๆดีครับดี ชิวๆไปครับชิวๆไป ครับ เพื่อนๆยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ คนพลัดถิ่นพเนจรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรา ลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราก็จะกินอย่างนี้ครับ เรื่อยๆครับ ก็ โอเคแค่นี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค